ต่อไปนะคะเป็นการทำนายของชาวราศีมีนนะคะ มีนคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็ จะบอกว่าไพ่มีนก็หลายๆใบเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่มีนต้องเหนื่อยนะ ช่วงนี้หลายๆราศีก็อยู่ในภาวะนะคะ ต้องแก้ไขต้องเหนื่อยหลายๆเรื่องอาจจะยังไม่เป็นไปอย่างในทิศทางที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดว่าไพ่เนี่ยเขาเสนอแนะวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าวิธีที่เหมือนกับเราจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงนะคะ ไพ่ตำแหน่งแรกคู่แรกของเจ้าชะตาได้ไพ่ขออธิบายคู่กันไปเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกันนิดนึงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเท่าที่เรารู้กันนะคะว่าไพ่ดาบมันก็หมายถึงดาบมันคือของมีคมนะ มันก็เป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่ต้องฝ่าฟัน เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยเรื่องความรักของคุณอาจจะเป็นความรักที่คุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณพยายามแล้วพยายามหลายครั้งนะคะ จนมันถึงในภาวะหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วกรณีไพ่ดาบเนี่ยแปลว่าอุปสรรคใช่ไหม แต่ดาบมีหลายประเภทนะคะ บางประเภทเนี่ยเขาบอกให้เราลุกลุย บางประเภทเขาบอกให้เรานิ่งเฉยวางนะคะ เมื่อดาบใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ยนะคะ ใบที่สองเนี่ยนะคะ ภาวะที่เหนื่อยลำบากมีปัญหาอะไรกับเรื่องความรักมาแน่นอนนะคะ แล้วถ้าแนวโน้มขึ้นแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่มีมานานแล้วนะคะ แต่เหมือนกับมันยังแก้ไม่ได้สักทีนะคะ เขาจึงแนะนำว่าเป็นช่วงที่คุณควรจะพักวางปล่อยกับปัญหา เพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่มีนะคะ หรือว่าเรายิ่งแก้เข้าไปมันจะยิ่งเหมือนดึงปมเชือกอะค่ะ นอกจากดึงไม่ออกแล้วมันอาจจะยิ่ง ยิ่งทำให้เป็นขมวดมากขึ้นไปอีกนะคะ เดือนนี้ก็เลยต้องเหนื่อยนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ เพราะปัญหาที่มันคาราคาซังมันวนเวียนมาอยู่เนี่ย มัน มันยังไม่มีวิธีไหนที่จะแก้ได้อย่างเด็ดขาดและชัดเจนนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ยังโสดอยู่แล้วก็มีความรักในเดือนนี้นะ มันเป็นรักที่ยังเป็นไปได้ยากนะคะ การขัดขวางจากคนรอบข้างก็มีเพราะส่วนใหญ่ไพ่ใบที่หนึ่งใบนี้นะคะมันจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งผู้ใหญ่ของเขานะคะหรือคนรอบข้างเขาอะนะคะอาจจะไม่เคยยอมรับเราไม่เปิดใจกับเราก็ได้นะคะทำให้รักของเรากับเขาเป็นไปได้ยากถ้ามันเป็นถ้ามันได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ เดินไปแล้วหยุดเดินไปแล้วชะงักนะคะความสัมพันธ์พัฒนาการมันไม่ราบรื่น อ่า มันก็จะออกไปในทิศทางนี้นะคะไพ่คู่แรกยังไม่ดีนักนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่ ชุดถัดไปนะคะว่าความเห็นที่ไพ่เห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไพ่ทำนายถัดมานะคะสองเหรียญ สองเหรียญเนี่ยดูลักษณะหน้าไพ่ก็รู้นะคะสถานการณ์รอบข้างสถานการณ์ของตัวเขาคือคนที่เรารู้สึกด้วยเนี่ยนะคะยังเป็นสองเหรียญคือยังไม่มั่นคงยังไม่ชัดเจนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะมันต่างกับไพ่หนึ่งเหรียญนะไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยยังมีลักษณะนึกถึงไพ่เด็กถือเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะมันยังเป็นลักษณะที่ เดี๋ยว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 คนจะงง อ่าที่เหรียญเหรียญเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะคะมีเหรียญหนึ่งอันที่เป็นไพ่หนึ่งเหรียญเป็นคนรูปคนที่ถือเหรียญแล้วยื่นออกไปเนี่ยอันนั้นเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ของการมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ที่ยังน้อยยังหยิบยื่นให้แต่ถ้าเหรียญอีกอันหนึ่งก็คือเด็กที่ถือเหรียญแล้วชูขึ้นอ่ะอันนั้นก็ยังเป็นทิศทางที่เป็นบวกแต่เป็นบวกในลักษณะที่ไม่ค่อยมั่นคงนะคะแต่ถ้าสองเหรียญแบบนี้เลยเนี่ยมันยังอยู่ลักษณะที่ผีเข้าผีออกอยู่นะเดี๋ยวเราก็ดีกันเดี๋ยวเราก็มีปัญหากันเดี๋ยวก็ใช่เดี๋ยวก็ไม่ใช่นะคะแต่ไพ่ข้างเคียงมันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ปั่นป่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจึงเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีซะมากกว่าดีนะคะ คู่ของเราเขาก็ยังมีอารมณ์ปรวนแปรขึ้นขึ้นลงลงนะคะเหมือนทีท่าว่าจะดีขึ้นแล้วแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นจริงนะคะแล้วไพ่อีกใบหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ แสดงว่าคู่ของคุณเนี่ย สำหรับส่วนใหญ่มันจะไปขึ้นกับคนที่มีคู่มากกว่านะไพ่ใบนี้แสดงว่าสิ่งที่บางครั้งมันยึดเหนี่ยวเราไว้ด้วยกันน่ะเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องของเหมือนบางทีทะเบียนสมรส สถานะของครอบครัวหน้าตาทางสังคม กฎระเบียบอะไรต่างๆที่ตีกรอบไว้เนี่ยจึงทำให้เราเนี่ยยังไม่เป็นพันธะหรือว่าเป็นอิสระต่อกัน ทั้งๆที่บางครั้งอ่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วอยากจะพอแล้วนะคะแต่มันยังเป็นไปไม่ได้อ่าบางคนไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรได้ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมักจะมีอะไรบางอย่างที่ร่วมกันเช่นซื้อทรัพย์สินร่วมกันมีหนี้สินร่วมกัน เมื่อต้องการจะแยกทางหรือเมื่อต้องการที่จะจบความสัมพันธ์ในฐานะคนรักเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรอีกสารหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยยังไปกันไม่ได้สักทีนะคะยังตกลงกันไม่ได้เงี้ย แต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ บางครั้งต้องตีว่าสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เขายึดไว้เขาถือไว้เนี่ยนะคะทำให้เขาเนี่ยยังมากับเราได้ไม่เต็มที่ยังเลิกกับเราก็ไม่ได้นะคะหรือกลับมายังอยากจะมาดีกับเราก็ไม่ได้แล้วคืออะไร เอ่อบางทีอย่างที่บอกว่าไพ่ การดูภาพรวมเนี่ยนะคะมันชี้ชัดค่อนข้างยาก เช่นทะเบียนสมรสก็ได้นะบางคนเนี่ยเขายังมี เขายังมีคู่ของเขาอยู่เอ่อไม่ใช่คู่เหมือนเขายังมีพันธะกับอีกคนนึงอยู่นะคะมันเลยทำให้เขากับเราเนี่ยยังไม่ได้ลงเอยกันสักทีจริงๆจังๆหรือบางทีถ้าเขาอยากจะเลิกกับเราก็ยังเลิกไม่ได้จริงๆจังๆนะคะ สำหรับคนโสด ก็เหมือนกับเขาก็ยังไม่ได้โอเคกับเราเท่าที่ควรนะคะเช่นบางคนได้ไพ่แบบนี้เหมือนกับถ้าจะมาหาเราเนี่ยแต่ยังติดปัญหาของ ครอบครัวนะคะยังติดปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นอยู่ทำให้เขามาไม่ได้คนโสดนะกรณีคนโสดนะเช่นว่า เรากับเขาชอบพอกันแต่เขายังมีพันธะเรื่อง คู่คนเดิมอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนโสดๆเขาก็โสดเราก็โสดแต่ทำไมถึงรักกันไม่ได้ทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่าบางครั้งใจเรากับใจเขามันก็น่าจะใช่นะคะ เพราะสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นไงยังทำให้เขามากับเราไม่ได้เขายังเลือกไม่ได้ว่าเขาจะเอาแบบไหนมันเลยยังเป็นลักษณะเหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะคะอืม เอ่อ ดิฉันขออธิบายนิดนึงนะคะว่าเวลาดูไพ่เนี่ยบางครั้งดิฉันอาจจะพูดไปเป็นภาพกว้างๆหน่อยนะเพราะว่าเพื่อที่จะให้มันไปตรงได้กับทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคนเกิดเดือนเดียวกันนิสัยไม่เหมือนกันสถานะทุกอย่างเราต่างกัน สิ่งที่เราเผชิญมันจึงมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะคะก็เลยจะขอพูดไปกว้างๆนิดนึงแต่ว่าถ้าจะให้ฟันเลยเนี่ยบางทีมันฟันไม่ได้นะ กรณีที่จะฟันได้บอกว่าเป็นยังไงเนี่ยมันเหมาะสำหรับการดูลักษณะเหมือนดูเจ้าชะตาคนใดคนหนึ่งจริงๆที่เป็นของเขาอะเพราะเราจะได้รู้เรื่องราวของเขาแนวทางของเขาที่เขามาแต่ถ้าการดูแบบเนี้ยนะคะมันจะให้ไปฟันเลยว่าใช่ไม่ใช่จะไปต่อได้ไหมบางคนถามว่าแล้วคนนี้เรากับเขาจะคบได้ไหม ถ้าดูจากไพ่พื้นดวงอ่ะมันตอบไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นยังไงเพราะว่าเจ้าชะตาแต่ละคนเนี่ยคนเกิดในราศีนี้เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งของเราอ่ะเขาไปอยู่ในราศีไหนเขาอยู่ในสถานะแบบไหนมันแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องดูเป็นภาพกว้างซึ่งบางทีมันอาจจะกว้างมากคุณต้องไปปรับให้เข้ากับ ความเป็นตัวเราอะค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น หมายถึงตัวนี้หมายถึงความสัมพันธ์ แนวโน้มที่แสดงออกต่อกันที่รู้สึกต่อกันนะคะสามดาบมา ห้าถ้วยมาก็เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักที่ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะคะ รักที่ยังไม่สมหวัง รักที่ยังไม่ได้ดั่งใจ รักที่ยังเป็นไปได้ รักที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างกันก็มีทั้งเรื่องสุขเรื่องทุกข์ เรื่องที่เหมือนก็จะทำให้เราดีใจก็มี เสียใจก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไพ่ลักษณะแบบนี้จิตใจจะไปจดจ่ออยู่กับเรื่องไม่ดีมากกว่า เพราะว่าเรื่องที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นน่ะมันค่อนข้างเยอะกว่าเรื่องที่ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานะของเจ้าชะตาในเดือนนี้นะคะ ทั้งตัวเราเอง ทั้งตัวคู่เราและสิ่งที่เกิดขึ้น มันค่อนข้างจะต้องทำให้เหนื่อย จนบางครั้งเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัก อยากจะวาง นะคะ ต่อไปก็เป็น โอ้ย อ่านไพ่มีแต่ไพ่แบบนี้ทั้งนั้นเลยช่วงนี้ อ่ะ นะคะ ไพ่ปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันเป็นเหมือน จริงๆไพ่คู่นี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ย มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้น หรือเป็นไพ่ของการที่เหมือนเรามองอะไรอีกอันนึงอะ แต่เป็นการมองที่มองในแค่เบื้องต้นนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่คุณเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันจึงเหมือนกับคุณไม่ได้เข้าไปแก้ ไม่ได้เข้าไปเจาะ ไม่ได้เข้าไปถึงตัวเนื้อแก่นแท้ของปัญหาของมันจริงๆ ว่ามันเกิดจากตรงไหนมันอะไร เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อารมณ์มาเกี่ยวข้อง ตัวคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้ากรณีคุณยังรักอยู่เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่ปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาชุดนี้มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดี แต่มันเป็นไพ่แค่การเริ่มต้นนะคะ โอกาสที่พัฒนาไปอย่างวิธีการแค่ เอ่อ วิธีการแก้ไขที่ดีๆอย่างชัดเจนยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำยังไงคือทำให้ปัญหามันเบาลงในช่วงแรกนี้นะคะ เพราะอย่างที่ไพ่บอกว่าเขาเองก็ยังไม่ได้เลือก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวดิฉันไม่ชี้ไพ่ เดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ลักษณะของคู่ของเราเนี่ย เขาก็ยังอยู่ในลักษณะ ไปไปมามา หรือว่าจิตใจเขาเนี่ยมันยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ ยังไม่แน่นอน ตัวเราเองก็รู้สึกว่าปัญหาที่เราพยายามแก้มันก็ยังแก้ไม่ได้สักที รวมถึงคนภายนอกอาจจะมีอิทธิพลต่อคู่ของเราค่อนข้างเยอะนะคะ พักวาง ไพ่แนะนำอย่างนี้นะ พักวางปล่อยวางนะคะ ลักษณะไพ่ชุดเนี้ยจะออกมาให้นิ่งๆมากกว่า เพราะวิธีการแก้ปัญหาก็ยังเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไม่ใช่ไพ่ที่ลุย แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดไพ่ที่แบบว่า เอ่อ ให้นิ่งไม่ทำอะไรนะคะ ถ้าดูอย่างเงี้ยดิฉันคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าปัญหามันยังแก้ได้นะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าแล้วมันถึงในจุดที่เขาไปแล้วอะ เขาแก้เขาแล้วจะทำยังไง คือ วิธีการทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันมีสเต็ปของมันใช่ไหมคะ ถ้ามันถึงจุดในขณะที่เขาไปกู่ไม่กลับแล้วเนี่ย มัน มันก็วิธีการที่จะแก้ที่จะให้ดึงเขากลับมาจริงๆมันไม่มีนะ มันก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามนั้นก่อน แต่ว่าระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ อาจถ้าเรายังมีใจผูกพันกับเขาอยู่ ลึกๆในใจเขายังมีเราอยู่นะคะ เวลาที่ความเคืองแค้น อารมณ์บูด อารมณ์ที่ไม่ดีรู้สึกต่อกันเนี่ย มันสลายไปตามช่วงเวลาเนี่ย วันนั้นเราอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้ อันนี้พูดถึงเฉยๆนะ ไพ่ไม่ได้ขึ้นมา แต่เท่าที่ดูมาส่วนใหญ่จะออกไปในทิศทางนั้น มันเป็นความรู้สึกในใจที่ออกมาที่ไพ่อะค่ะ ของแต่ละคนนะคะ อ่า เดี๋ยวสรุปมาถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือไพ่สามตำแหน่งแรกไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็ทั้งตัวเราเราก็ไม่เคยมีความสุขกับความรักนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบตัวเขาก็ไม่ต่างจากเรา ตัวเขาก็ไม่ต่างกับเราเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่เป็นไปเนี่ยเป็นไปในลักษณะที่ไม่ดีนะคะ ไม่มีความสุขทั้งคู่นะคะ วิธีการแก้ไขยังไม่มีอะไรที่มาชัดเจน แก้ไขเหมือนกับตอนนี้คือวิธีทำที่ดีสุดคืออย่าเพิ่มเติมปัญหาเข้าไปนะคะ มาดูไพ่สรุปของทิศทางที่เห็นนะคะ อ้าว Magician มา ถือว่ายังดีนะ ไพ่ตัวเนี้ยไปขึ้นกับ เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่าไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่ไม่สำคัญนะคะ แต่สำหรับดิฉันเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาทีไรเนี่ย มันเป็นไพ่ที่เราอุ่นใจได้นิดนึงว่าเรายังมีวิธีการแก้ไขนะคะ มันยังมีช่องทางให้เราเลือก แต่บางครั้งไอ้ช่องทางที่เราจะเลือกเนี่ย มันอาจจะเป็นช่องทางที่ไม่ได้ถูกใจเราเท่านั้นเอง หมายความว่าสิ่งที่ดีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจเรา แต่สิ่งที่ถูกใจเราอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สรุปยังออกมาในทิศทางนี้ ถือว่ายังเป็นบวกนะ เพราะ Magician มาเนี่ยอาจจะยังมีอะไรพลิกล็อกนะคะ คุณอาจจะยัง คุณมีทางเลือกที่คุณจะต้องเลือก แต่อย่างที่บอกว่าทางเลือกมีหลายทาง ทางที่คุณเลือกอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด แต่มันอาจจะเป็นวิธีวิธีที่ถูกต้องที่สุดในขณะนี้นะคะ แต่ยังไงยังไงเนี่ย ไพ่ความรักมันขึ้นอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยเพ้อฝันจินตนาการคาดหวังไว้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เคยเป็นไปดังที่เราคาดหวังนะคะ สำหรับคนมีคู่ก็ตาม หรือคนไม่มีคู่ก็ตาม เดือนนี้ความรักของคุณเนี่ยจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ถ้ามันมี มันมีอะไรเข้ามาในบางช่วงบางคราวเนี่ย ที่คุณรู้สึกว่าเหมือนมันจะดีขึ้นเนี่ย มันยังไม่ได้ดีอย่างแท้จริงนะคะ อย่างที่บอกว่าปัญหาหรือวิธีการแก้ปัญหาที่คุณทำเนี่ย มันยังไม่ได้เข้าไปที่แก่นแท้ของมันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สุดท้ายยังได้แบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังดีๆไว้มันยังเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม มันยังเป็นความฝันอยู่นะคะ ส่วนสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่เนี่ย เอ่อ มองความเป็นจริงนะคะ เพราะบางครั้งดิฉันคิดว่าคุณมองความรักครั้งนี้สวยงามเกินไป มันไม่ได้สวยอย่างที่คาดคิด มันยังมีปัญหาอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในเยอะเลยนะคะ เพียงแต่คนเราเนี่ยในช่วงแรกๆที่รักกันน่ะ มันมองข้ามตัวปัญหาหรือสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆขึ้นมา คนโสด คนที่มีความรักในเดือนนี้นะคะ มองความรักตามความเป็นจริงนะคะ เพราะไม่นั้นเนี่ยเหมือนกับถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ดีจริงๆอ่ะ เราอย่าไปคิดเป็นเพราะว่าเรารักเขาไง เราเลยยังมองเขาในแง่ดีหรือยังอยากจะยังอยากจะไขว่คว้าทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักนั้นกลับมา แต่ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ลองพิจารณาดีๆนะคะว่าการที่ปล่อยเขาไป แล้วเราอยู่กับตัวเราเองเนี่ย อันไหนมันจะดีกว่านะคะ ก็ไพ่ชุดนี้เหนื่อยค่ะ แต่อย่างที่บอกว่ามีไพ่ทางเลือกขึ้นมาเลือกให้เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ